สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะครับทุกท่านเลย นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วผมนะครับวันนี้ตื่นเช้าตรู่เลยครับอากาศดีดีครับ นะครับ หลายท่านคงจะงงและสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ทนาย มาบันทึกวิดีโอตอนเช้านะครับจะไปไหน นะครับวันนี้ผม ได้รับคำเชื้อเชิญครับ นะฮะจากทางท่านผอ.นะครับผอ.สิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มีโครงการในการให้ความรู้ประชาชนทางกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ นะครับแล้วก็ ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าจะมีการไปดูพาไปดูป่า ให้พี่น้องประชาชนไปรู้จัก นะครับกับต้นไม้ต่างๆนะครับมีการบรรยาย เรื่องที่ เกี่ยวกับกฎหมายเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนกับทางราชการคือกรมป่าไม้อยู่ร่วมกันได้ นะครับให้ป่ากับคนอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งผมเองก็เชื่อว่า90%พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายป่าไม้หรอกครับ นะครับวันนี้ผมเองก็อยากได้ความรู้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเอา ความรู้ของผมส่วนหนึ่งไปแชร์ไปแชร์ประสบการณ์ ไปแชร์ เขาเรียกอะไรไปแชร์เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ศาลในกรณีที่มีคนกระทำความผิดเกี่ยวกับป่าไม้ นะครับทุกท่านครับวันนี้ก็คงจะไปร่วมกิจกรรม เห็น น่าจะราวๆสัก9 โมงนะฮะคิดว่าอย่างนั้นไป9 โมง 9 โมงครึ่ง นะครับ ก็เป็นโครงการเดียวกับที่ลุงพล ได้หนังสือรับเชิญนั่นนะครับเนาะ ทีนี้ผมก็จะไปรอดูที่ จุดนัดพบนะครับ นอกจากนั้นครับทุกท่านครับนอกจากนั้นครับนอกจากจะมาบอกท่านว่าจะไปร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ผมยังจะมาขอ พูดถึงคดี ของลุงพลนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์อีก2 คน รวมทั้งของยายจำลองด้วยนะครับว่า วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้คือวันที่17ก็ทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลอะไร นะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลอะไรพรุ่งนี้ไม่ได้มีเรื่องของการประกันตัวอะไร นะครับเพราะว่าได้มีการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว นะครับมีการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ศาลท่าน ได้นัดนะครับคุ้มครองสิทธิ์ แล้วก็สอบคำให้การจำเลย นะครับซึ่ง ตัวผมเองก็เตรียมตัวให้กับทางลุงพลกับทางยูทูบเบอร์ทั้งสองคนรวมทั้งยายจำลองเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ อะไรคือการคุ้มครองสิทธิ์อะไรคือ การสอบถามคำให้การจำเลย นะครับคุ้มครองสิทธิ์หมายความว่าศาลที่ได้เปิดโอกาส นะครับให้ตัวจำเลยเองเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสได้คิดนะครับศาลเองจะอ่านคำฟ้องให้ฟัง อธิบายคำฟ้องให้ฟัง แล้วก็จะมีการ ถามจำเลยนะครับจะมีการอธิบาย สิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้กับจำเลยได้ทราบไม่ว่าหากมีการรับสารภาพ นะไม่ว่าจะมีการบอกว่าหากถ้าทำผิดจริง นะครับถ้ามีการรับสารภาพเนี่ยคุณก็จะได้รับประโยชน์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดโทษ นะครับ นะต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้การคุ้มครองสิทธิ์มันก็บอกอยู่แล้วว่าคุ้มครองสิทธิ์นะครับ คือให้สิทธิกับทางตัวจำเลย นะครับ ในการพิจารณาว่าตนเองเนี่ยได้กระทำความผิดตรงที่ทางโจทก์ฟ้องจริงหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการสอบถามเรื่องนี้ นะครับ หากกรณีมีการรับสารภาพนะครับศาลท่านก็จะมีการตัดสินไปแล้วก็จะพิจารณาในเรื่องของการลดโทษหย่อนโทษอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าหากมีการปฏิเสธ ก็จะมีการสอบ กำหนดวันนะครับกำหนดวันสืบพยานกัน นะฮะ นี่ฮะคือการสอบถามคำให้การจำเลยก็แบบนี้ครับว่าจะสู้อะไร สู้แบบไหน นะครับ ประเด็นที่สู้เนี่ยมันใช่ไหมคุณทำจริงหรือเปล่า นะถ้าเราบอกเราไม่ได้ทำเราขอสู้แบบนี้ และเมื่อศาลอธิบายสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ฟังแล้วเรายังยืนยันว่าเรายังประสงค์จะสู้ นะครับก็กำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์จำเลยไป เสร็จแล้วก็เซ็นรายงานแล้วก็กลับบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วงว่า ลุงจะต้องไปถูกขังยูทูบเบอร์จะต้องไปถูกขัง นะครับ นะแล้วก็ ยายจำลองจะต้องไปถูกขังไหมไม่ฮะ นะครับ เมื่อคุยธุระปะปังกันเสร็จก็ปล่อยตัวกลับไปเตรียมตัว นะครับปล่อยตัวกลับไปเตรียมตัวนะครับ ส่วนเรื่องใบแต่งทนงใบแต่งทนาย นะครับคำให้การอะไรผมพร้อมแล้วฮะ นะครับวันนั้นมีคนเข้าใจผิดคิดว่าลุงพลไม่มีทนายยูทูบเบอร์ พี่พงษ์พี่มานาไม่มีทนายมีครับ มีฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ขอยื่นในวันนั้นเท่านั้นเอง นะครับจะขอยื่นในวันพรุ่งนี้17กันยายน นะครับผมเองก็จะทำหน้าที่นะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลนะผมจะทำหน้าที่ เตรียมตัวนะครับศึกษากฎหมายสู้ให้เต็มที่ นะครับในประเด็นที่ลุงพลหรือยูทูบเบอร์ประสงค์จะสู้ นะครับ แต่ถ้าหากมีประเด็นใดที่ลุงพลเองพิจารณาแล้วเนี่ยครับ อยากจะรับสารภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตบหลังนักข่าว ตบหลัง3ทีนั่นนะครับที่เป็นการทำร้ายร่างกาย ไม่เป็นอันตรายแก่กายแต่มันเป็นอันตรายแก่จิตใจนั่นนะครับ โทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ปรับไม่เกิน เดี๋ยวจำไม่ได้โทษปรับจำไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวดูที นะก็ไม่ได้มีอะไรมากครับคดีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะปรับ นะส่วนใหญ่ก็จะปรับ นะครับ ก็เดี๋ยวลองถามลุงก่อนนะว่าจะเอายังไงนะฮะทุกท่านก็ อย่ากังวลอะไร และมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำ ให้ทุกท่านได้ฟัง นะครับ ว่า ในกรณีที่มันมีข่าวสาร อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับผม นะครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งเชื่อ นะครับขอให้ทุกท่านหากมีความสงสัยอะไร นะครับให้ ไตร่ตรองข้อมูลนะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามผม นะครับว่ามันจริงไม่จริงได้นะครับหรือใครก็ตามที่เป็น FC มีไลน์ผมอยู่ก็ส่งข้อความมาสอบถามได้ นะครับ นะถ้าหากมีใครแอบอ้างว่าเนี่ยทนายสมเกียรติให้มาทำอย่างนั้น ทนายสมเกียรติบอกให้ทำอย่างนี้ ทนายสมเกียรติบอกให้พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ ยืนยันนะครับอย่าเชื่อ นะครับขอให้ทุกท่านอย่าเชื่อนะครับ ถ้าหากทุกท่านสังเกตดีๆแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า ในตอนที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวงแหวน ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกแล้วว่าวงแหวนมันไม่มีอีกแล้ว นะครับแต่ก็ยังมีคนที่จะพยายาม นะพยายามที่จะไปโยงว่าสมเกียรติเป็นคนสั่งสมเกียรติอยู่ด้วย นู่นนี่นั่นนะครับ นะ ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดๆอีกทีหนึ่งไม่มีอีกแล้วผมเบื่อนะครับผมก็ มาทำงานทำการทุกท่านจะเห็นไหมครับจะออกมาทำงานทำการช่วยเหลือสังคม นะครับ ตัวลุงพลป้าแตนเองก็ไปเปิดกิจการค้าขายรุ่งเรือง นะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็น นะครับวันนี้ทนายสมเกียรตินะครับขอทำหน้าที่ทนายความและก็เป็นยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่ง ในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับช่วยเหลือในการอะไรครับก็คือให้ความรู้กฎหมาย แล้วก็อย่างน้องคริสตันเห็นไหมครับก็ได้มีการเดินทางออกไปหา นะครับเคสนั้นถือว่าเป็นเคสที่หนักจริงๆนะครับขาหักและขาดเลยนะครับ ต้องขอบพระคุณ FC หลายๆท่านนะครับที่ มีการบริจาคเงินเข้าไปทำให้น้องเนี่ย ได้มีรถวีลแชร์ นะครับได้มีรถวีลแชร์คุณพ่อคุณแม่เขาก็ได้พา น้องคริสตันออกมาสู่โลกภายนอกได้ นะครับเข็นเด็กออกมาดูเพื่อนๆ นะครับมาชมนกชมไม้เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับ น้องคริสตันตอนนี้กำลังใจดีมาก นะครับและตัวผมเองก็คงจะยื่นมือ ในการให้ความช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ในการเจรจา นะครับ วันนี้ผู้เสียหายเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะครับ คงจะต้องแสดงความรับผิดชอบ แก่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ อย่าทอดทิ้งประชาชน ในวันที่ท่านมาขอคะแนนเสียง ในวันที่ท่าน มาอาสารับใช้พี่น้องประชาชนบอกว่าจะดูแลทุกสุข วันนี้ ครอบครัวของน้องคริสตัลทุกข์นะครับ ทุกข์นะครับไม่ใช่สุขนะครับ ทุกข์เพราะการกระทำของบุคลากรของท่าน นะครับท่านจะต้องแสดงสปิริต ท่านจะต้องให้ความช่วยเหลือน้องคริสตัลและครอบครัวอย่างเต็มที่ นะครับเด็กคนหนึ่งมีอนาคตนะครับ7 ขวบผู้ชาย มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจ หรืออยากจะเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้เล่นไม่ได้แล้วครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับวันนี้น้องคริสตัลเองก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เล่นไม่ได้แล้วนะครับขามันหักนะครับ มันขาดด้วยซ้ำนะครับ คุณหมอเก่งมากนะครับที่สามารถต่อได้นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า ไม่น่าจะสมบูรณ์ 100% นะครับเช้าๆวันนี้ก็เลย บันทึกวิดีโอนะครับไว้นะครับเนื่องจากก็เห็นว่า1หลายท่านก็คงจะยังไม่ตื่น2นะครับ ในขณะไลฟ์สดก็อาจจะมีการก่อกวนกันก็น่าเบื่อ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ3ก็คือ มันจะได้เป็นการกลั่นกรองนะครับแนวความคิดของผมส่วนตัวไม่ต้อง พูดอะไรออกไปที่มันผิดๆนะครับ เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ต้องมีความรอบคอบทนายสมเกียรติจะต้องมีความรอบคอบมากขึ้น ขอบคุณ FC หลายๆท่านนะครับที่โทรศัพท์มา ให้คำชี้แนะ นะครับ FC หลายคนโทรศัพท์มาให้คำเตือน FC หลายคนได้มีการ พูดจาเหมือนพี่เหมือนน้องในการว่ากล่าวกัน รวมทั้งคำอวยพรต่างๆรู้สึกดี นะครับผมบอกตรงรู้สึกดีนะครับรู้สึกดีมากๆแล้วก็ผมขออโหสิกรรมให้กับทุกคนเลยครับผมไม่มีความโกรธเคืองกับใคร นะขอทำหน้าที่เป็นทนายความที่ดีดีกว่าไปเป็นอะไรก็ไม่รู้พูดจาหยาบคายด่าทอกันไม่เอา เสียสมองเสียความรู้สึกนะครับแล้วก็เป็นบาป นะครับ ท้ายสุดนะฮะ รักสมเกียรตินะครับนะฮะชอบสมเกียรติ นะครับชอบ EQ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทางกกอกมี การจำหน่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมต่างๆรีอานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูทีนแซดบายมั่งมีซินิเฟรกนะครับแกรมแม็กนะครับ แล้วก็ เรียคอฟฟี่กาแฟกกอกกระชาย นะครับมาดิพีชนะครับ กระชายของกกอกก็มีกระชายของมาดิพีชก็มีแล้วก็นี่ครับสเปซแอร์โฟ นะครับ ทุกท่านสามารถอุดหนุนได้ นะครับช่วยผมได้ถ้าเกิดผมมีเงินมีทองจากการขายของ มีคอมมิชชั่นผมก็จะนำเงินส่วนนั้นแหละครับ ไปช่วยเหลือสังคมในวิถีต่างๆนะครับ นะฮะในวิธีทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการมอบของ ให้กับทางโรงพยาบาล นะครับให้ช่วยเหลือวัดวาราม นะครับเป็นการเกื้อหนุนพระศาสนานะฮะเพราะฉะนั้น ฝาก FC ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ อุดหนุน นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผมพูดด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง นะฮะโอเค คลิปนี้เอาสั้นๆเท่านี้นะครับ10 กว่านาทีขออนุญาตขับรถก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางไปร่วมกิจกรรม นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ